ข่าวดีแชร์ได้
แก๊งเด็กวัดแบ่งปัน ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ วันนี้เป็นเรื่องของแก๊งเด็กวัดแบ่งปัน ร่วมกันทำสิ่งดีๆเพื่อสังคม ไปดูกันว่าพวกเขาทำอะไรกันบ้าง เริ่มจากออกโรงทาน แจกของอาหารน้ำดื่ม สนับสนุนกิจกรรมที่มีการแบ่งปัน จัดกิจกรรมเพื่อเด็กๆ เพื่อชุมชนและเพื่อสังคม ตลอดเวลาที่ผ่านมา
ถ้าถามว่าพวกเราแก๊งเด็กวัดแบ่งปันทำอะไรกันมาแล้วบ้าง
การแบ่งปันที่พวกเขาตั้งใจทำนั้น หัวใจสำคัญคือการให้ด้วยใจบริสุทธิ์ และการรับที่ยินดีไปพร้อมๆกัน มาร่วมเป็นกำลังใจและฝากติดตามกิจกรรมดีๆ ของแก๊งเด็กวัด เพื่อสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันต่อไป